เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในรายการฝ่ายบอลซิ่งครับเชิญรับชมได้เลยครับผม เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างเครื่อง เครื่องเครื่องเครื่อง เครื่องอะไรวะ เครื่องเก็บอ้อยครับเก็บแบบอัตโนมัติครับ เก็บแบบโอ้ยไม่ใช่เครื่องเก็บผลผลิตเนเธอร์วาร์ดอัตโนมัติเตรียมของตามผมได้เลยครับ เก็บผมนี้ก่อน เสียที่ผมอยากใช้ก็ นี่ redstone ครับ ปุ่มครับ dispenser ครับ hopper ครับผมเตรียมตามผมเลยครับ <coughs> อย่างนี้ปุ๊บก็เตรียมถังน้ำครับ เตรียมถังน้ำเสร็จครับผม soul sand soul sand แล้วก็ soul sand nether wart ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ ถ้าทำแปดปุ๊บเราเราจะมาลองน้ำน้ำจะไหลถึงอะ แล้วถ้าขุดอีกแล้วมันไปได้ก็คือโอเคอะ รู้สึกว่าโอเคได้พอดีเป๊ะๆโอเคน้ำจะไหลได้ประมาณแปดบล็อกครับ <coughs> น้ำจะไหลได้ประมาณแปดบล็อกให้วาง dispenser ตรงนี้ครับ เขียนนี่ผมทดลองนะครับ ใครอยากได้เก็บผลผลิตเยอะก็ทำเยอะ <coughs> ใครอยาก ซื้อเอาไปพอใช้เอาไปเล่นในแบบเซิร์ฟเวอร์ได้ครับแต่ต้องหาของให้ครบ ผมจะเอาให้ประมาณเท่ากับเอ่อ ของผมแล้วก็แล้วกัน เราจะมาลองกันเลยนะครับ ปิดน้ำอ่ะ เมื่อปิดน้ำเสร็จครับก็ขอเคลียร์พื้นที่ในการเก็บ soul sand อะ แล้วขอเคลียร์พื้นที่ครับ ดำดำดำปะดีดำดำดำ อันนี้เพลงที่เปิด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผม พอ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  <coughs> ขอเคลียร์นะครับ เคลียร์ครับผม ผมกล่าวว่าผมจะทำแค่ที่เดียวบ้านผมพื้นที่เยอะมากเลย พื้นที่ในการสร้างบ้านของผมอะ โอเค ใครเอาไปทำตามก็ได้ครับนี่เอามาสอนนะในโหมด creator ครับในเซิร์ฟเวอร์ขี้เกียจครับขี้เกียจหาของครับ โอเคครับ ก็มาวาง soul sand ก่อน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ฟาร์ม Nether Wart อัตโนมัติครับ คิดคิดสดๆในหัวครับผม แต่ไปดูคลิปมานิดหน่อยครับ โอเค คิดสดๆในหัวแล้วก็ไปดูคลิปมานิดนึงก็ทำได้อะ ใครอยากสร้างก็มาดูคลิปผมได้ครับ ขอยอดไลค์ subscribe เยอะๆด้วย โอเค <coughs> อาจจะไอนิดนึงครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับ ถังน้ำจริงๆมันต้องเตรียมเยอะครับเตรียมตามจำนวนที่พิเศษครับผม แต่ผมยังไม่เตรียมเฉยครับ อันนี้จะทำแบบสมมติให้ดูนะครับ สมมติว่ามันโตแล้ว แต่ถ้ามันไม่โตโดนน้ำก็ออกมาเหมือนเดิมแหละ โอเคเครื่องเก็บ อาจจะมีหลงชุบ soul sand บ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วย ถ้าตาลายกับการผมวาง Nether Wart ก็ขออภัยกันจริง ๆ นะครับผม คือผมก็ทำ ทำแบบให้สไตล์มันเอาไปใช้ใน Survivor ได้ Survivor ไม่จริงๆไม่ต้องทำใหญ่ก็ได้ครับทำประมาณสี่แถวก็พอมั้งแต่ผม เล่นไมครีเอทีฟเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่หรอก แต่เซิร์ฟเนี่ยปัญหาคือมันจะ lag ไหม โอเค โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว ผมก็ จะให้เอ่อนำบล็อกอะไรก็ได้มาก่อนอีกบล็อกหนึ่งผมเอาเป็น stone brick นะครับ stone brick ไม่ผมก็เป็นไม้นะ ไม่ผสมปูน หนึ่งสอง ปาบ ปาบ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  ปาบ ปาบ ปาบปาบ ปาบ โอเคครับ การค้าชีวิต เมื่อได้เตรียมเงี้ยครับผมก็จะแบ่งพื้นที่ไว้อ่ะ ทำตามผมเลยก็ได้อะ คือนะเอาจริงมันต้อง มันก็ไม่ใช่อัตโนมัติหรอก ก็ต้องมีประมาณนี้แหละนะ โอเค ก็ฟัง ผมไว้โอเค ถ้ามันส่งไปไฟข้างล่างนะรู้ไหมทำไมผมแบ่งไว้เดี๋ยวทุกคนจะรู้ นะครับโอเคเมื่ออย่างนี้แล้วก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็วางบล็อกปิดไว้ บล็อกปิดไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลอ่ะ อ่า ที่มันต้องอ้อมไก่อยู่นะ วาง redstone ผิดที่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ผิดครับถูกแล้วแต่ผมลืมวางอันนี้น้ำซื่อ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงขอการเข้าขาก่อน <coughs> โอเคปั๊บปั๊บ โอเคหนึ่งสองครับหนึ่งสองปึ๊บวัก วัก ผมว่าแบบนี้ก็ดูไม่ค่อยสวยนะ โอเคครับ โอเค ทำไมแบตเลยน้อยยังวะ ตอนบ่ายไอ้แคทไหมเนี่ย ของจริงถ้าปิ้งย่าง มันจะอร่อยทุกอย่างก็ต้องที่เมืองไทย <coughs> ทุกคนอาจจะงงว่าเอามาทำไมไม่ได้ใช้บ่าอะไรเลยมันบ้าหรือเปล่าผมไม่ได้บ้าจริงๆมันได้ใช้อะ เขาต้อง มี special effect ในการทำ มัดดาวหาง โอเคครับแป๊บนึงครับคันขามากเลย แป๊บเดียวถ่ายไปแปดนาทีแล้วนะ โอเคครับแป๊บนึง <coughs> โอเคเมื่อผมได้อย่างนี้แล้วก็ ใส่ปุ่มก็ใส่แล้วนะ นี่ โอ้ยลืมไปต้องใส่ hopper ด้วยนี่หว่า หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มันมีสิบเอ็ดใช่ไหม ทำไงดีอะ เอาลงไปดูบ้างไหมครับ ว่าปากมันหันไปทางไหน แล้วปากมันจะหันมาทางนี้ได้ไง อ๋อเข้าใจแล้ว เราต้องต่อจากทางนี้ไปอะ ต่อทางนี้มา ทำไงดีวะ มันไม่ได้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ต้องมี part สองแน่นอน ไปดูซิปากมันตรงไหน ปากมันจะหันมาทางนี้ใช่ไหม โอ้แล้วทำไมต้องส่งไปทางนู้น รู้แล้วทำยังไง เดี๋ยวจะค่อยขุดไป ปั๊บ ค่อยๆขุดไปทีละอันอะ ปั๊บ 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 คลิปนี้อาจจะไม่เอา intro ใส่นะครับ ปั๊บ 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 โอเคไม่ได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็นำเชดนะฮะ ต้องเป็นแนะนำว่าต้องเป็นเอาเชดแบบชับอะไรอย่างเงี้ย ก็เชดนะ ทุบ มานี่ ตรงนี้มาตรงนี้ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ ต่อไปก็ มันมีสิบเอ็ดอันใช่ไหม ในตัวเรามีกี่ช่องปะแปด เอาถังน้ำมาเลย เยอะๆ เอามาตามจำนวนกล่องไปเอามาจำนวนของ dispenser เราเลย เอาไปใส่อะ ใส่ปั๊บ ปั๊บ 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 อีกสองอันละ อีกสองอันก็หนึ่งปั๊บปั๊บ ว้าวแป๊บเดียวสิบสามนาทีแล้วท่านผู้ชม ไม่ทันแน่เลยอยู่นี่ ก็ทันอยู่นะ ปั๊บ ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ เคครับผม เอาไปแล้วให้นำไอ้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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ย วางต่อไปเลย เออก็ก็ ปั๊บนี่ได้ไหม ไม่ต้องทำมากแล้ว ก็มีหน้าที่มาลองใช้อย่างเดียว เริ่มเลยลองใช้ ว้าวว้าวเห็นไหมครับมันก็อาจจะมีกระเด็นออกมานิดหน่อยครับ เห็นไหมเห็นไหมได้ผลครับได้ผล ดูมันได้ผล ท่านผู้ชม แล้วเราก็ไปเก็บในกล่องแล้วก็มาปลูกใหม่ครับ เห็นไหม เฟี้ยวปะล่ะเวลาเก็บน้ำก็ ทุบปุ่มแล้วก็จะเก็บน้ำเข้าไป เพียง แล้วก็มาดูในกล่อง สามสิบหกอัน ว่ามี hopper ไหนผิดพลาดทำไมมันได้น้อยจัง อย่างต่ำมันก็ต้องมามาประมาณชุดหนึ่งนะ อ๋อ ต้องมี dispenser อันนึงผิดพลาดแน่นอน hopper อันนี้ผิดพลาดอะ มี hopper ผิดพลาดหนึ่งอันนะ โอเคคลิปนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้ครับเดี๋ยวแก้ไขให้